ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชนาภาอารมณ์คงค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นค่ะ
ลีค่ะ
ค่ะ พี่ลีคะ รู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ เพราะเพื่อนเคยมาเรียนที่นี่ก่อนแล้วค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนที่นี่คะ
ก็เพราะว่าที่เนี่ยความน่าเชื่อถือเขาก็โอเคมาก แล้วก็เพื่อนเคยมาเรียนเขาก็ประสบความสำเร็จด้วยอะค่ะ
ค่ะ วันนี้มาเรียนอะไรคะ
มาเรียนคอร์สนวดหน้าค่ะ
ค่ะ เรียนกับคุณครูอะไรเอ่ย
เรียนกับคุณครูเก๋กับคุณครูแม่ดาค่ะ
ค่ะ เรียนแล้วรู้สึกประทับใจอะไรคุณครูบ้าง
คุณครูให้ความเป็นกันเองแล้วก็สอนหมดทุกสิ่งอย่างก็คอยแนะนำจับมือสอนเลย
ค่ะ แล้วประทับใจอะไรในสถาบันนี้บ้างคะ
ก็ประทับใจในหลาย ๆ อย่างไม่ว่าเรื่องอุปกรณ์สถานที่แล้วก็คุณครูก็มีความเป็นกันเองด้วยอะค่ะ
ค่ะ คุณพี่เปิดร้านหรือยังคะ
ยังค่ะแต่ว่ามีแผนในอนาคตนะคะ
อืม ค่ะ อยากให้ฝากถึงผู้ที่สนใจค่ะ
ก็ถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่ก็อยากจะแนะนำว่าให้รีบเข้ามาเลยดีกว่าเพราะว่าถ้ารีบตอนนี้คุณได้เรียนก่อนรู้ก่อนแล้วคุณก็จะได้ออกไปรีบประกอบอาชีพ ก็จะได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับทุกๆคนที่เรียนจากที่เนี่ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ